เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ต้อนรับ สาม ฮีโร่เอเชียนเกมกลับบ้านค่ะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววจีกลมเกลี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินเอสเซทจำกัดเปิดเผยว่า ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน นางสาวเยาวภาวิวบุรพลชัย อดีตนักกีฬาเทควันโดหญิงทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิก สองพันสี่ และทีมผู้บริหารบลูพอร์ตหัวหิน ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน เทศบาลเมืองหัวหิน ภาคเอกชนและชมรมกีฬาต่างๆในจังหวัด ร่วมกันจัดงานเตรียมต้อนรับและแสดงความยินดีกับ สาม ฮีโร่เอเชียนเกม ซึ่งเป็นลูกหลานของชาวประจวบคีรีขันธ์ จากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า ที่นครหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมารวม สาม คน มีนายบัลลังก์ทับทิมแดงหรือน้องหยู นักเทควันโดขวัญใจคนไทยที่ได้เหรียญทอง นางสาวเบญญาภาจันทวัน นักกีฬาไคลบอร์ดที่ได้เหรียญเงิน และนายโจเซฟโจนาธานเวสตัน นักกีฬาไคลบอร์ดที่ได้เหรียญทองแดง โดยในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ จะมีการจัดขบวนแห่รอบเมือง พร้อมทำกิจกรรมที่บลูพอร์ตหัวหิน ให้ชาวหัวหินและชาวประจวบได้ร่วมกันแสดงความยินดีในความสำเร็จ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการแสดงชีวประวัติของนักกีฬาทั้ง สาม คน พร้อมประทับรอยมือและลงลายเซ็นบนรูปภาพของนักกีฬา จากนั้นมีการมอบของที่ระลึกให้แก่นักกีฬาทั้ง สาม คนจากพราวไทย โดยทีมผู้บริหารบลูพอร์ตหัวหิน ของที่ระลึกจาก เดอะเลเจนด์อารีนา โดยวิวเยาวภาอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย และถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารที่หน้า เดอะเลเจนด์อารีนา ปิดท้ายด้วยการแสดงจากวงโยธวาทิตโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ นางสาววจีกลมเกลี้ยงกล่าวเพิ่มอีกว่า บลูพอร์ตหัวหินขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้ง สาม ท่าน ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และประเทศไทย โดยบลูพอร์ตนั้นมีแนวทางในการสนับสนุนและส่งเสริมในเรื่องของการเป็น sport destination มาโดยตลอด อีกทั้งยังมีคุณวิวเยาวภา อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยมาร่วมเปิด เดอะเลเจนด์อารีนา ซึ่งส่งเสริมกีฬาด้านเทควันโด มวยไทย กีฬาการต่อสู้ต่างๆ เราจึงอยากเป็นหนึ่งในแรงผลักดันหลักทำให้เมืองหัวหินเป็นเมืองแห่งกีฬา ผลักดันเยาวชนท้องถิ่นให้มีศักยภาพในการแข่งขัน โดยเชื่อว่าน้องๆนักกีฬาทุกท่านที่มาร่วมต้อนรับในครั้งนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญในการที่จะดึงดูดนักกีฬารุ่นใหม่ให้เข้ามาเล่นกีฬาต่างๆมากขึ้น และทำให้มีนักกีฬาที่มีฝีมือเกิดขึ้นในอนาคตเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย